สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้คิมก็อยู่ที่สะพานกลางเขื่อนนะคะ สะพานเขาเรียกว่าสะพานเก่าของหมู่บ้านมะนาวหวานนะคะ อยู่กลางเขื่อนเลยนะคะ ตอนนี้น้ำลงมากแล้วค่ะ คิมกว่าจะมาได้นะเพราะคิมวันนี้มาย้ายฝั่งมาฝั่งบ้านมะนาวหวานนะคะ เข้าไปทางบ้านมะนาวหวานแล้วก็เลาะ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 มาโอ้โหทางก็ค่อนข้างจะ ลำบากหน่อยเพราะว่ารถยนต์น่ะเป็นรถเก๋งและรถเตี้ยนะคะ อะไรเงี้ยถ้าเป็นรถกระบะจะเข้ามาได้ดีมากเลยนะคะ นี่นะคะคิมจะพามาดูบรรยากาศนะคะนี่นะคะ หมายตกปลานะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ บ้านมะนาวหวานนะคะ ซึ่งเราจะเห็นสะพานอยู่กลางน้ำนะคะ นี่ก็จะมีพี่ๆนาๆนักตกปลานะคะนี่นะคะนี่คิมจะซูมให้ดูนะคะ มาตกปลากันนะคะ นี่ มากางเต็นท์ตกปลากันนะคะนี่นะคะ เราจะเห็น นี่นะคะที่เราเห็นไกลๆจากวัดเขาพระนะคะ ที่เรามองมานะคะ นี่นะคะก็จะเป็น แบบนี้เลยนะคะสะพานนี่สะพานเป็นสะพานเก่าก่อนเขื่อนป่าสักจะสร้างนะคะ เป็นเขาเรียกว่าสะพานข้ามแม่น้ำป่าสักนะคะแต่ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำป่าสักนะคะ แล้วก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำป่าสักบ้านมะนาวหวานนะคะ นี่นะคะ ซึ่งแต่ก่อนนั้นนะคะ ด้านซ้ายมือของคิมนะคะ ด้านซ้ายมือของคิมนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านมะนาวหวาน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำป่าสัก แล้วก็สามารถข้ามมาฝั่ง บ้านอำเภอพัฒนานิคมนะคะในเส้นนี้นะคะนี่นะคะเนี่ยสามารถมาข้ามมา เส้นฝั่ง พัฒนานิคมนะคะ บ้านหนองบัวนะคะนี่นะคะเนี่ยนะนี่นะคะ บ้านหนองบัวสามารถข้ามฝั่งมาได้นะคะนี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำป่าสักนะคะ ซึ่งตอนนี้เขื่อนได้มาเป็นเขื่อนป่าสักแล้วนะคะ ตอนนี้ได้ไปเป็นเขื่อนป่าสักแล้วนะคะ มันก็เลย เราก็จะมาเจอสิ่งก่อสร้าง เก่านะอันนี้คือเป็นหมู่บ้านเก่าๆเก่านะคะ เนี่ยเราก็จะเห็นสิ่งต่างๆนะคะนี่นะคะ ลมแรงมากเลยค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เหมือนฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เมฆครึ้มนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะเห็นนี่นะคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ นี่ ลมจะแรงไปหน่อยนะคะ ลมแรงหน่อยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคิมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีครับบ๊ายบายค่ะ นี่จะให้ดูอีกทีนึงนะคะซูมให้ดูนะคะสะพานข้ามนะคะ นี่นะคะนี่ นะคะ